สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่จะพาไปรับของฟรีนะคะ ของฟรีชิ้นนี้รับง่ายมากๆเลย map ที่เราจะเข้ามารับนะคะ ก็คือ map ของ Man City Blue Moon นั่นเองนะคะ เป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะคะ นั่นก็คือปีกนั่นเองนะคะ ปีกที่พี่บอกว่าน่าจะเป็นของฟรีนะคะ ตอนนี้สามารถรับได้แล้วนะคะ ปีกอันนี้เนาะวิธีรับนะคะ เราจะต้องเข้าไปเล่นใน Blue Moon Academy นะคะ นั่นก็คือด้านหลังเลยนี่ อันนี้นะคะหรือจะกดจอยตรงนี้ก็ได้มั้งเดี๋ยวพี่วิ่งไปตรงนู้นดีกว่านะคะ เข้าไปในตึกเลย เข้ามาแล้วก็กดจอยที่ตัวเนี้ย <laughs> เวลานับถอยหลังแล้ว เมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็รอแมตช์เริ่มอีก 13 วินะนี่นะคะ รอแมตช์เริ่มนะคะ พอเริ่มเกมแล้วนะคะ เราก็จะได้รับปีกทันทีเลยนะพอเกมเริ่มแล้วนะคะ เราก็จะได้รับปีกสีฟ้าทันทีเลย นี่นะคะ ไม่ต้องเล่นแล้วนะ <laughs> รับได้แล้วนะคะ พอรับได้แล้วเดี๋ยวเราออกไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าของเข้าตัวหรือยัง และนี่นะคะก็คือปีกสีฟ้าที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ บอกแล้วว่ารับง่ายมากๆนะคะ ปีกก็จะเป็นแบบนี้เลย ปีกชิ้นนี้ก็สวยมากๆนะคะ ดูดีมากเลยนะคะ รับง่ายมากๆอีกด้วยนะคะ ว่างแล้วก็อย่าลืมมารับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า